ดูดวงชาวราศีเมษนะครับผมชีวิตนี้เหมือนโดนแกล้งนะครับผมเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาเหมือนโดนกลั่นแกล้งนะครับผมอยากจะหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรมาดูกัน ครับผมในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาโอ้โห บ้านเก่าๆกำแพงเก่าๆสีดำๆอยากจะหนีไปไกลคนแบบนี้นี่นะ ที่คอยเข้ามายุ่งเกี่ยวในโชคชะตาผมไม่ชอบผมรู้สึกอึดอัดดิฉันรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินอยากจะหนีไปไกลนี่คือโชคชะตาของท่านใช่หรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นในโชคชะตามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ครับดิฉันอยากจะหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าผมโคตรอยากจะหนีเลยหมอซันอยากจะหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลในโชคชะตาถามว่าท่านไปได้ไหมไปได้ครับผมเตรียมตัวหาโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ นะครับผมดวงนี้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินโอกาสทองมีไหมให้ท่านตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าและดวงนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นักในเมื่อโชคชะตามันเหมือนโดนปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม เชิด จัสเมนต์มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเราเรียกว่าโดนอย่างอยากโดนอย่างหนัก เราจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านจะรอดพ้นกับคนคนนี้ได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความอดทนอดกลั้นของท่าน การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนามันแทบจะทนไม่ไหวมันกระวนกระวายกระสับกระส่ายกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น The Fool มันเกิดขึ้นในโชคชะตามีการบรรจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญกุศลวาสนาเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นมันจะตกตำแหน่ง Temperance นะผม เรื่องราวต่างๆเหมือนดังนะครับเหมือนฝันไปครับผมเจอเรื่องราวต่างๆเหมือนสวรรค์ส่งมอบให้ นะมันเจ็บปวดภายในใจลึกๆแต่ถ้าท่านผ่านพ้นไปได้ นะผมสิ่งเหล่านี้ท่านจะไม่อยากจำเลย ครับผมมันผ่านพ้นไปแล้วข้าพเจ้าไม่อยากเข้าไปในลักษณะแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง ในดวงชะตาของท่านมีดดาบตกตำแหน่งเก้าดาบ นะผมก็เรียกว่าเกิดความตึงเครียดเกิดความเครียดนะผมอยากจะทำอะไรสิ่งต่างๆที่มันผิดแผกแหวกแนวให้มันไปไกลสุดขอบฟ้าไกล นะผมโชคชะตานี้นะครับต้องมีครอบครัว นะผมถ้าท่านอยากจะไปนะต้องมีครอบครัวจะไปคนเดียวมันก็ไร้อยู่นะ นะครับแต่งงานมีลูกมีแฟนนะหาสามีภรรยา นะผมคบไม่เป็นครอบครัวสุขสันต์หรรษาและจะได้ไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลไง ครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ท่านริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะไรเดิมๆทำไปแล้วก็ลองทำของใหม่ดูถ้าเผื่อจะได้เจออะไรใหม่ๆแต่กว่าจะเปลี่ยนพลิกเปลี่ยนแปรผันได้มันไม่ง่ายนะครับผมในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาประเดประดังก็ต่อเมื่อท่านต้องทุกข์เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ในเมื่อเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดินโดนใครบางคนเหยียบย่ำเอาให้มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานผมไม่ทำอะไรให้คุณตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือยังไง ถึงตามล้างตามผลาญตามกลั่นแกล้งเปรียบเสมือนดัง อัศวินขี่ม้าถือดาบโอ้โห หาเรื่องเราตลอดเวลา นะครับ หาเรื่องท่านตลอดเวลาเลย นะครับผมไปทำอะไรให้คุณคุณถึงมาหาเรื่องกับผม นะครับผมตามล้างตามผลาญอยากจะรู้ว่าเราเป็นยังไงอยากจะรู้ว่าเรารวยหรือจะจนจะจนก็หัวเราะกากากากสะใจ นะครับหัวเราะเพื่ออะไรก็ไม่ทราบมันเป็นในลักษณะคนนางร้ายนางมารร้าย ครับผมการที่ท่านจะได้รับถ้วยทองท่านต้องผ่านอุปสรรคหมู่มารปีศาจนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนามันโดนจัดหนักจัดเต็ม ครับผมคนประเภทนี้ทำให้ท่านรู้สึกว่าจะต้องไม่มีสิทธิ์เลือก ในเมื่อโชคชะตาของท่านท่านจงเป็นผู้ให้และท่านจะได้หลีกหนีไปให้ไกลจากคนประเภทนี้ นะครับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์เป็นเรื่องจริงนะครับการให้คนอื่นเป็นทานอันประเสริฐแต่ถ้าท่านให้ผิดคนไปให้ปีศาจ ให้คนอิจฉาให้ร้ายหมอซันเปรียบดังคนอิจฉาให้ร้ายดังปีศาจนะเพราะว่าไม่คิดถึงใจคนอื่นแล้วอ่ะคิดถึงแต่ตัวเองอย่างเดียวอ่ะครับผมปีศาจที่นางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีถ้าท่านไปให้อย่างเงี้ยเหมือนมันให้เสียของมันจะยิ่งเจ็บปวดภายในใจลึกๆเราบอกไม่ขอวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Magic เชี่ยวบังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมอำนาจบุญบารมีวาสนาให้ขอวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเมตตาเข้ามาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทวยเทพสายยานทวยเทพสำคัญมากองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีพระแม่รัศมีพระแม่พระแม่มารีอันมัน สายยาน ทวยเทพสำคัญมากสำหรับตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านดูตกตำแหน่งเมจิเชียลเพราะฉะนั้นสายยานทวยเทพเกี่ยวกับสายยานพระมหากษัตริย์ก็ได้นะพระนเรศวรมหาราชพระปิยมหาราชนเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะผมขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะได้สมหวังดังใจหมาย นะครับผมดวงเราสำคัญนะครับทวยเทพก็ส่งผลกับตัวท่านก็ต้องดูนะ นะครับบางคนต้องใส่พระปางนี้รุ่นนี้ถึงจะเหมาะสมลองสังเกตกันเอาเองแต่ละคนไม่เหมือนกันบอกกันไม่ได้ นะผมในเมื่อทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นดวงชะตานี้จะต้องมีโอกาสทอง นะผมโอกาสทองมันต้องเข้ามาบ้างนะผมบางคนมันจะไม่มีมันเป็นไปไม่ได้ด้วยบุญกุศลวาสนาเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรเรื่องราวต่างๆท่านควรที่จะต้องถือดาบงัดต่อสู้ นะครับอยู่ดีๆจะสำเร็จไม่มีนะดวงเนี้ยนะผมเป็นลูกฟุกอยู่ดีๆนั่งอยู่เฉยๆมีคนมาประเคนมรดกให้ไม่มีนะครับ นะผมแต่ปัญหาต่างๆท่านต้องรีบแก้ไขปรับปรุงไงถ้าปรับปรุงแล้วมันจะบังเกิดขึ้นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เรื่องราวต่างๆคุณจะได้พบได้เจอกับเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ ที่มีคุณสมบัติที่จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค เทพเทวดาฟ้าดินโดลบันดาลให้ดวงนี้ประสบความสำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้วางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคต ให้ปรับปรุงพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่จะต้องทำมีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆต้องแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตานั้นควรที่ต้องนำจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ